Autonomy is an illusion.
アーバントラッカー、会いたかったよ。
ニュービジョンシティでの重要任務に関する通達を受け取った。行くわよ。
うわ、楽しみ。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป ดูการอัปเดต buff nerf Patch Note ในซีซั่น7นั่นเองนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ว่าปืนกระบอกไหนเนี่ยถูก buff ถูก nerf บ้างนะครับผมแล้วถูกปรับสมดุลอะไรบ้างนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมได้มีLucky Block มาใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เป็นตัวของนี้เลยนะครับ Lucky Block ตัวนี้เลยนะครับผมนะก็ของใน Lucky Block เนี่ยหลักๆนะครับผมจะมีเป็นตัวละครนะครับผมเป็นตัวละครตัวนี้นะบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin ปืน PP19 Bizon เองนะผม skin ก็ประมาณนี้นะผมซูมให้ใกล้กว่านี้ได้ไหม นี่นะผม skin ประมาณนี้เลยนะผมออกแบบว่าแนวล้ำๆนิดนึงนิดนึงนะครับผมสวยใช้ได้นะผมคุมโทนนะต่อไปนะผมเป็นตัวของ skin ปืน XPR 50A นะครับผมซูมเนี้ยใกล้หน่อยนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขยับได้ด้วยนะมีแบบแสงวิบวับวิบวับด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน XPR นี่นะครับผมนะแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ skin รถถังนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเลท่าหล่อเท่เลยนะครับผม skin วิบวับด้วยนะทุกคน ชิ้นต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวของล่มนั่นเองนะครับผมนี่โหก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับผมนะนี่ก็ใครอยากได้นะผมตัวละครเท่ๆนะครับผม ปืนสวยๆนะก็สามารถมาจัดกันได้นะผมเริ่มต้น 5 CP นะครับแล้วก็เมื่อเราได้ของสุ่มครบ10 ครั้งเนี่ยจะได้เป็นตัวของขวานเอนะครับผมสุ่มครบ 15 ครั้งนะได้เป็นตัวของ .50 GS นั่นเองนะครับและสุ่มครบ20 ครั้งจะได้เป็นตัวของ skin ปืน AS1A นะครับผมก็กิจกรรมนี้เหลือ6วันนะครับผมนะใครอยากได้สามารถมาจัดกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนเราก็มาอยู่หน้า buff nerf ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูเรื่องอาวุธและอุปกรณ์เสริมใหม่กันก่อนเลยนะผมอาวุธใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยคือปืน Switchblade X9 นั่นเองนะครับผมเป็นปืน SMG นะที่มีความคล่องตัวสูงนะครับผมนะแล้วก็แรงดีดต่ำนะครับผมถือว่า ในเรื่องนี้ก็ถือว่าดีนะผมเพราะเป็นปืนที่คล่องตัวสูง แต่ว่าเรื่องควบคุมเนี่ยก็คือมันแบบโอ้โหแรงดีดน้อยนะครับผมควบคุมง่ายนะ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมนะ ต่อไปนะผมคือตัวอุปกรณ์ใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะผมเขาบอกว่ามันจะ ทำให้กระสุน2นัดแรกผมยิงไวขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการปรับสมดุลก่อนเลยนะครับผมนะมาดูเรื่องการปรับสมดุลนะครับผม CBR4 นะครับก็จะถูก nerf นะครับผมเป็น SMG ที่บอกเลยว่าอยู่ยงคงกระพันมากๆเลยนะผมก็ตอนนี้ก็ถูก nerf แล้วนะครับ ก็ตัวของ CBR4 ถูก nerf ในเรื่องของการกระจายตัวกระสุนนะผมก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ ตัวคูณความเสียหายถูกปรับผม delay การวิ่งและการยิงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วตัวของ light stock เนี่ยก็จะเพิ่ม delay ด้วยนะครับผม ก็ ถือว่า buff ค่อนข้างเยอะเอ้ย nerf ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะต่อไปนะผมมาด้วยกันเลยนะครับ MAC-10 นะครับผมถูก nerf เหมือนกันนะครับ ก็ถูก nerf เรื่องระยะยิงแล้วก็ตัวกระตุกนะครับผมนี่ถือว่าไม่แรงมากนะครับผม ต่อไปนะครับผม PP 19 Bizon เองนะครับผมถูก buff นะครับผมถูก buff มาในเรื่องของระยะยิงแล้วก็ ตัวของการกระตุกเนี่ยจะลดลงนะครับผมเวลาเราโดนยิงสวนนะครับ ต่อไปนะผมปืน PPSH41 นั่นเองนะครับผมถูก buff นะครับผมถูก buff เรื่องความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะผม QQ9 นะครับผมถูก buff นะครับผมในเรื่องของตัวคูณความเสียหายถือว่า เอาเรื่องนะผมถูก buff มาในเรื่องของ damage อะไรพวกนี้นะถือว่าดีนะฮะชิ้นต่อไป AK117 ถูก buff อีกแล้ว
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอ้ถูก buff แทบทุก season เลยนะครับผมนะ ก็ถูก buff ในเรื่องของความเร็ว reload นะครับผมยุทธวิธีนะ แล้วก็ ตัวของความเร็ว reload เมื่อกระสุนหมดก็เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปปืน DRH ก็ถูก buff นะผมถือว่าปืนถูก buff ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมระยะยิงเพิ่มขึ้นนะครับ man o ก็ถูก buff นะครับผมแรงดีดจะลดลงการกระจายตัวของกระสุนจะลดลง แล้วก็ตัวกระตุกเมื่อโดนยิงก็จะลดลงนะครับผมเอ้ยถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับผมแรงดีดเนี่ยลดลงถือว่าดีมากนะครับ ต่อไปนะผมปืน ASM10 นั่นเองนะผมก็ถูก buff มาในเรื่องของแรงดีดจะลดลงนะครับผมแล้วก็ผลกระทบของแอนิเมชันต่อการกระจายตัวของกระสุนเมื่อเล็งยิงก็จะลดลงก็คือตัวกระสุนจะเกาะกลุ่มขึ้นในการเล็งยิงนะครับชิ้นต่อไปคือตัวของปืน KN44 ก็ถูก buff อีกแล้วนะผมปืนถูก buff เยอะมากเลยนะครับก็ถูก buff ในเรื่องของแรงดีดแนวนอนจะลดลง แล้วก็ตัวคูณความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไป S36 นั่นเองนะครับผมก็ถูก buff อีกแล้วนะ เป็นปืน LMG ที่บอกเลยว่ายุคแรกๆเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับผมก็ถูก buff มาในเรื่องของแรงดีดแนวนอนเนี่ยถูกลดลงอย่างมากย้ำนะผมอย่างมากเลยนะทุกคนเอาเรื่องว่า แล้วก็ตัว magazine เริ่มต้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมต่อไปปืน UL73U นะครับผมตัวนี้นะก็จะตัวคูณความเสียหายเพิ่มขึ้น แล้วก็แรงดีดแนวนอนลดลงอย่างมากอีกแล้วนะครับผมนะ ต่อไปปืน HVK30 นะครับผมก็ตัวคูณความเสียหายถูกปรับ แล้วก็ระยะยิงถูกปรับนะครับแล้วก็ตัวของ Max Damage เนี่ยตัวคูณความเสียหายก็ถูกปรับนะผมความเสียหายถูกปรับอัตรา การยิงอ่ะถูก ลดลงเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่า damage แรงนะครับผม ต่อไปนะครับผมปืน FR 556นั่นเองนะครับผมนะก็ถูก buff อีกแล้วนะผมถูก buff มาในเรื่องของความเสียหาย แล้วก็ตัวคูณความเสียหายนะครับ ต่อไป M4 นั่นเองนะครับผม M4 นะครับก็ถูก buff มาในเรื่องของความเสียหาย แล้วก็ระยะยิงนะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผมส่วนมากนะจะถูก buff มาในเรื่องของระยะยิงบ้างนะครับผมตัวคูณความเสียหายนะครับ แล้วก็เรื่องแรงดีดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะผม multiplayer นะครับผมนะ กับ score streak นะผม UAV เนี่ย เวลาในการอยู่ของ UAV จะ ลดลงนะครับผมก็คือมันจะไปไวขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ perk นะครับผม perk ตัวนี้นะครับ ก็จะถูกคะแนนโบนัสจาก perk เนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มชาร์จความเร็วทักษะโอเปอเรเตอร์ได้นะครับผมก็คือตัวโอเปอเรเตอร์ก็จะขึ้นตามปกตินะครับผมสำหรับ perk ตัวนี้นะ ต่อไป Dead Silence นะครับผมถูก nerf นะครับ ระยะเสียงที่กระจายขณะวิ่งหลังจากติดตั้ง perk Dead Silence เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของการ buff nerf ในโหมดของ MP นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับ ก็ buff nerf ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ถือว่า ปืนที่ โกงในหลายๆซีซั่นเนี่ยทุกคนก็ตอนนี้ถูก nerf อย่างเช่น Mac 10 กับ CBR4 นะผมแต่ต้องดูกันอีกทีว่าปืนถูก nerf ไปหนักขนาดไหนนะครับผม ก็ปืนที่ถูก buff เนี่ยบอกเลยว่าถูก buff เยอะมากแล้วถูก nerf ก็มีอยู่ประมาณ 2 กระบอกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไร แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมว่าประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
Turn it and I So what?
ฟิว
I might have some heavy days, but fuck love. Had to racks away. It stays tough. Yeah, my money hibernates. I'm fessed up. I ain't got nothing to say. So what? I might have some heavy days, but fuck love. Had to racks away. It stays tough. Yeah, my money hibernates. I'm fessed up. I ain't got nothing to say. You think I'ma let